โรงเรียนบ้านเหล็กกกอกสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านกกอก ตำบลเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ หก ไร่ หนึ่งงาน สี่ ตารางวา บริหารงานโดย นางสุจิตรา ศรีชาติ โรงเรียน Banlekkokkok Samukkee เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนระดับอนุบาล ยี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน มีครูทั้งสิ้น เก้า คน ผลการดำเนินงานโรงเรียนน่าอยู่ สาม องค์ประกอบ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ตั้งคณะกรรมการพัฒนาความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง กำหนดโครงการขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษา สาม กำหนดแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สี่ มีระบบเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อโคโรนาไวรัส โดยยึดแนวปฏิบัติกรมควบคุมโรคติดต่อ กระทรวงสาธารณสุข และสคบจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนมีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงทุกอาคารเรียน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน หากเกิดเหตุฉุกเฉิน กำหนดจุดรวมพล ณ สนาม บี บี แอล ซึ่งห่างจากอาคารเรียนประมาณ ห้าร้อย เมตร โรงเรียนมีระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีการตรวจสอบระบบไฟอย่างสม่ำเสมอ การดูแลผู้เรียน จัดให้มีครูเวรประจำวัน ควบคุมดูแลนักเรียน ตั้งแต่มาโรงเรียน ตลอดจนการใช้ชีวิตในโรงเรียน มีจุดรับส่งนักเรียน และคัดกรองนักเรียนในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน และส่งนักเรียนกลับบ้านอย่างปลอดภัยในทุกวัน โรงเรียนมีการจัดระบบทางเดินเท้าและทางเดินรถ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบ จัดระบบป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างชัดเจน จัดระบบระบายน้ำอย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง และโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน มีการคัดกรองนักเรียนทั้งด้านการเรียนความเป็นอยู่ โดยจัดการเรียนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล และจัดหาทุนให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาส องค์ประกอบที่ สอง ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้น่าอยู่อย่างเหมาะสมคือ หนึ่ง มีระบบการจัดการขยะที่ได้มาตรฐาน โดยมีจุดคัดแยกขยะ ทั้งขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะเปียก และขยะอันตราย สอง โรงเรียนมีการจัดการทรัพยากรน้ำภายในโรงเรียน โดยมีการจัดระบบน้ำในการอุปโภคบริโภคที่สะอาดและเพียงพอ สาม การดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย และให้โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น สวยงามอยู่เสมอ องค์ประกอบด้านที่สาม ด้านสังคมกัลยาณมิตร บุคลากรมาปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มความรู้ความสามารถอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทุกคนปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ สุภาพเรียบร้อย มีความสามัคคีกันในองค์กร โรงเรียน Banlekkokkok Samukkee ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและผู้ปกครอง ในการมีส่วนร่วมพัฒนาการศึกษาและการดำเนินงานของโรงเรียน เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมผ้าป่าสามัคคี และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในบริเวณวัดและชุมชน